เอาละครับ สวัสดีครับผม เหมือนเดิมอีกแล้วครับ ก็คือกินง่ายอยู่ง่ายกับนายแทนนะครับ ก็คือหลังจากที่เลิกงานวันนี้ก็คือจะต้อง ทำอาหารกินกัน แต่ว่า ช่วงนี้ก็คืออยากจะกินเมนูน้ำพริกกันนะครับ <laughs> วันนี้น้ำพริกที่นายแทนอยากจะทำก็คือ บอกเลยแล้วกันนะ ก็คือเป็นน้ำพริก ขี้กา เริ่มจากน้ำพริกพริกเขียวพริกขี้หนูเขียวก่อนนะครับ เท่าที่เรามี แล้วก็ เพิ่มความ เขาเรียกเพิ่มปริมาณใส่ พริกชี้ฟ้าเขียวลงไปด้วยนะครับผม แต่ก่อนที่จะใส่นี่ ก็คือจะมาคั่วก่อนนะครับ น้ำพริกขี้กาของผม ยังไม่ได้ติดไฟนะครับ หั่นของก่อนครับ กินข้าวกับน้ำพริกสิครับ ถึงได้รอได้เรา <laughs> จริงๆเมนูน้ำพริกเนี่ยครับ เป็นเมนูที่ สำหรับตัวผมนะ ไม่มีเลยที่ผมจะเบื่อ ถ้าเกิดว่า เบื่อเมนูหมูเมนูไก่ ก็จะหันมากับน้ำพริกนี่แหละครับแล้วทีนี้ติดแก๊ส ติดแก๊สที่เพื่อจะคั่วเขานะครับ คั่วพริกนะครับ อันนี้พริกก่อน แล้วก็ตามด้วย หอมแดง แล้วก็กระเทียม วันนี้กระเทียมเนี่ย ต้องยอมรับว่า ผมได้ ไปตลาดนัด แล้วก็ไปเจอกระเทียมที่ เกษตรกรที่เข้ามาขายเองเลย เขาขายเฉพาะหอมกับกระเทียมเท่านั้น เขาบอกว่าเป็นกระเทียมจาก ศรีสะเกษ มา3คนพ่อแม่ลูกเนี่ยครับ แต่จริงๆแล้วนี่คือผมเด็ดมาแล้วนะ แต่จริงๆเขาจะมาขายเป็นพวง เขาขายในราคา 190 บาท กิโลละนะ ผมก็เลยถามเขาว่าทำไม ถึงมาขายเอง มาขายตั้งไกลเนี่ย จังหวัดศรีสะเกษมาขายอยู่ที่ ตลาดนัดแถวกทมเนี่ย เขาบอกว่าโดนกดราคา ผมก็ยิ่งงงใหญ่เลยว่า กดราคา กดราคาเกษตรกรเหรอเนี่ย โอ้ตายแล้ว อันนี้คือ3สิ่งนะครับ มีพริก แล้วก็หอม แล้วก็กระเทียม พริกมี2ชนิดนะครับ มี พริกขี้หนูเขียว แล้วก็พริกหยวกเขียว เราอยู่กทมเรา เวลาเราซื้อเรามีความรู้สึกว่า กระเทียมช่วงนี้แพงจัง แต่พอมาเจออีกสักพักหนึ่ง โอ้เสียงเครื่องบินดังมาก เรามาเจอเกษตรกรที่เขาขับรถเอามาขายเองนะครับ มารถกระบะที่ อาจจะเป็นกระบะที่ใช้งานได้ <laughs> สักพักแล้วล่ะ ไม่ใช่รถใหม่นะครับ แล้วเขาบอกว่า เขาโดนกดราคา งงมากจริงๆกับการ เป็นพ่อค้าคนกลางของบ้านเรา นี่จะไม่ให้เกษตรกรนี่ลืมตาอ้าปากได้เลยเนี่ย <laughs> เอาเป็นว่าลืมเรื่องนี้ไปก่อน <laughs> เดี๋ยวจะเครียด ก็จะคั่วตรงนี้ครับ คั่วให้เขาสุกก่อนนะครับ แล้วก็คั่วให้เกรียมสักนิดนึง น้ำพริกขี้กาสไตล์ของคุณนายทองย้อยของผมเนี่ยครับ รสชาติก็อาจจะเป็น ดุดันหน่อยเนาะ มีเผ็ด มีเค็ม นะครับ ส่วนใหญ่ความหวานก็จะมีไม่เยอะ แต่จะเน้นความหอมของพริกกับ หอมแดงกับกระเทียมที่เราคั่วนี่แหละครับ และสิ่งที่ขาดไม่ได้จะคั่วรวมไปด้วยก็คือ มะเขือพวงที่ผม ลวกไว้แล้วจะสุกแล้ว แต่ว่าต้องคั่วไปด้วย น้ำพริกขี้กาจะไม่ใส่เนื้อสัตว์นะครับ ในสไตล์ของ คุณนายทองย้อย <laughs> ทีนี้ผมขอเวลาคั่วสักครู่นะครับ เดี๋ยวมาดูกันต่อนะ เอาละครับ ทีนี้อุ้ย แม่ ถึงเวลาการ ที่เราคั่วจน ทุกอย่างได้ที่แล้วนะครับ คั่วให้สุกทั้งหมดแล้วก็มีความไม่เกรียม นิดนึงนะครับ เพราะว่าจะได้เพิ่มความหอม เนี่ยครับ ทีนี้ก็ได้ที่ละ นี่ก็ตักใส่ เพื่อที่จะนำไปโขลก แล้วก็ปรุงรสนะครับ นี่เครื่องสำหรับการทำน้ำพริกขี้กานะครับ เอาละ เสร็จเรียบร้อยแล้ว อุ้ย ได้แล้วของที่เรา คั่วไว้ นะครับผม และทีนี้เดี๋ยวไปดูขั้นตอนของการโขลกแล้วก็ปรุงรสกันดีกว่า นะครับ ขอเวลาแป๊บหนึ่งนะครับ เอาละครับ ทีนี้ถึงเวลาการที่เรา คั่วของทุกอย่างจะสุกแล้วนะครับ นี่คือเป็นพริกเขียวแล้วก็มีหอมกระเทียม ศรีสะเกษนะครับ เราก็จะถึงเวลาขั้นตอนของการโขลกแล้ว น้ำพริกขี้กาเป็น น้ำพริกบ้านๆนะครับ ที่ไม่ได้ผสมเนื้อสัตว์ ไม่ได้ใส่น้ำปลาร้า ไม่ได้ใส่เนื้อปลานะครับ เพราะว่าเน้นความเป็น ลูกทุ่ง แต่ว่าใช้วิธีการเผาหรือว่าการคั่วให้สุกนะครับ กินกับข้าวเหนียวนี่ ที่สุดอะ อุ้ยแล้วทีนี้ผมมีเครื่องเคียงแล้วด้วย <laughs> กินกับปลากระดีทอด แล้วก็ หมูย่างเมืองตรัง <laughs> อุ้ยหล่น และเครื่องปรุงก็ไม่เยอะนะครับ เครื่องปรุงง่ายๆเลยสามัญเลยฮะ เดี๋ยวจะโขลกไปเรื่อยๆนะครับ แล้วจะใส่เครื่องเลยละกัน อันนี้ก็คือ น้ำตาลนะครับ น้ำตาลปี๊บ เมนูนี้ ตัดหวานนิดหน่อยนะครับ ไม่ต้องเยอะนะครับ ไม่เอาหวานนำนะครับ เอาแค่นี้พอนะครับ ช้อนเดียวพอ เพราะเมนูนี้ต้องเค็มแล้วก็เผ็ดแล้วก็เค็ม เมนูป่าๆครับ ป่าๆหมายถึงว่า ก็ลูกทุ่งลูกทุ่งอ่ะ <laughs> โอ้โห โขลกเต็มที่เลยอะ เต็มครกเลย งั้นทีนี้ผมขอเวลาโขลกแป๊บนึงนะครับ รอจนเขาละเอียดนะครับ เดี๋ยวมาดูกันใหม่นะ เอาละครับ ทีนี้พอตำโขลกจนได้ที่แล้วเนี่ยครับ ทีนี้ก็ถึงขั้นตอนการปรุงแล้วนะครับ การปรุงของผมก็ง่ายๆ น้ำพริกแบบนี้ครับ เป็นน้ำพริกค่อนข้างที่ ลูกทุ่งลูกทุ่งที่ผมชอบอะนะ เพราะปรุงไม่ยาก <laughs> อันดับแรกปรุงด้วย น้ำปลานะครับ เพราะว่าเราใส่น้ำตาลปี๊บไปแล้วนิดหน่อย 1ช้อน 2 3แล้วก็ตามด้วยความเปรี้ยวจากน้ำมะนาว นะครับ จัดไป 1ซีก เมนูนี้จะเน้นเนื้อของความเป็นพริกกันนะ เพราะว่าจะต้องข้นๆเหนียวๆ กินกับข้าวเหนียวอะไรเงี้ยครับ เวลาปั้นข้าวเหนียวแล้วกินอ่ะ โอ้ แซ่บหลาย โอเค การปรุงก็คือ น้ำตาลปี๊บ น้ำปลา น้ำมะนาว แล้วก็ ตัวช่วยนิดหน่อย สไตล์ผม ใครแพ้ไม่ต้องใส่นะครับ คือบางทีสิ่งที่ผมทำกินนี่ คือผมทำกินนะฮะ ใครแพ้นี่หรือว่าใครไม่ได้กินแบบผมก็ เพิ่มรสเอาตามใจชอบเลยนะครับ สำหรับเครื่องปรุง กลิ่นหอมมะนาวสุดยอดอ่ะ ชิมก่อน น้ำพริกขี้กาของเรา โอ้โห ขออีกหน่อย น้ำปลายังไม่ถึง นิดหนึ่ง ปรุงรสได้ตามใจชอบเลยนะครับแล้วก็ ปรุงแล้วก็ชิมนะครับ น้ำพริกลูกทุ่งแบบนี้ไม่มีตายตัว ความเผ็ดถึงความหวานถึง ความเปรี้ยวถึง เมื่อกี้ขาดความเค็มไปนิดนึง โอ้โห ตายแล้ว เต็มครกเลย ไม่เป็นไร รับรอง ไม่เหลือ <laughs> ขอชิมอีกนิดนึงครับ ความเผ็ดความเค็ม ความเปรี้ยวความหวาน พอดี ลูกทุ่งได้ใจ และสิ่งสำคัญนะ หอมมากกับ กลิ่น มะเขือพวงที่เราโขลกลงไปด้วย งั้นจัดจานเลยนะครับ ถ้วยเล็กถ้วยน้อยของผม พริกขี้กาเนี่ยครับส่วนใหญ่จะกินกับ กินอาหารได้หลายประเภทนะครับ หมูย่างหมูทอดนี่ กินกับข้าวเหนียวนะฮะ แซ่บหลายๆเลย นี่ฮะ จัดจานให้ดูแค่นี้ก่อนนะครับเพราะว่าข้าวเหนียวผมอยู่ในกระติบวันนี้ผมกินกับข้าวเหนียวนะครับ นี่ครับเมนู น้ำพริกขี้กา กินผักได้หลากหลายนะครับผม แล้วก็ที่สำคัญก็คือ อร่อยที่สุดก็คือปลากระดี่วงทอดนะครับผมงั้นเอาเป็นว่าวันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ <laughs> ก็เหมือนเดิมฮะมีอะไรเราก็มาคอมเมนต์กันแล้วก็แชร์กันแล้วก็ปรึกษากัน ให้ความคิดเห็นกัน นะครับผม งั้นวันนี้ สวัสดีนะครับ สวัสดีครับ